Infinix เปิดตัว ZERO 20 ล้ำกว่าด้วยกล้องหน้ากันสั่น OIS 60 ล้านพิกเซล เจ้าแรกของโลก พร้อมจำหน่ายวันแรก 8 พฤศจิกายนนี้ คุ้มค่าในราคาพิเศษ 7,799 บาท ทาง Shopee เท่านั้น ล่าสุดทาง Infinix แบรนด์สมาร์ทโฟนระดับโลกที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทั้งในต่างประเทศและประเทศไทยด้วยครับ ได้เขย่าตลาดสมาร์ทโฟนเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Infinix ZERO 20 ออกมาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า Capture your own story from 0 20 เริ่มต้นทุกเรื่องราวด้วย ZERO 20 เหนือกว่าด้วยกล้องถ่ายภาพระดับมือโปร ซึ่งเป็นเจ้าแรกของโลกที่ให้กล้องหน้าความละเอียดสูงถึง 60 ล้านพิกเซล และมีระบบกันสั่นแบบ OIS ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ และช่างภาพมืออาชีพ พร้อมกล้องหลังความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล เสริมทับด้วยโปรเซสเซอร์ทรงพลังจากทาง MediaTek Helio G99 และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน ด้วยหน่วยพื้นที่ความจำ ROM 256 GB RAM 8 GB เพิ่มได้อีก 5 GB เปิดตัวในราคาเพียง 8,999 บาท กำหนดวางจำหน่ายแบบออนไลน์ Exclusive ที่ร้าน Infinix Shopee Mall เท่านั้น บน Shopee ราคาเพียง 7,799 บาท พร้อมรับฟรี เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลมูลค่า 699 บาท ระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ ZERO 20 เป็นอีกหนึ่งรุ่นใหม่ที่อยู่ในตระกูล ZERO เน้นจับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชอบการถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟน รุ่นนี้โดดเด่นด้วยดีไซน์สุดพรีเมียม ทันสมัย ชูจุดขายที่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลก ที่ให้กล้องหน้าที่มีระบบกันสั่นแบบ OIS ความละเอียด 60 ล้านพิกเซล ที่ช่วยเพิ่มความสนุกในการถ่ายภาพ และเซลฟี่ได้อย่างมั่นใจเลยครับ ได้ภาพสวยคมชัด สีสันสดใสสมจริง แม้ในขณะกำลังเคลื่อนที่ พร้อมด้วยกล้องหลังความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล ซึ่งเหมาะประสบการณ์การใช้งาน ด้วยกล้องถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอและภาพนิ่ง บนสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุด พร้อมโหมดถ่ายภาพที่หลากหลายทำให้ผู้ใช้งานถ่ายภาพในทุกช่วงเวลาดีๆ ได้อย่างมืออาชีพ พร้อมเอาใจสายครีเอเตอร์ในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ คุณภาพและผลงานใหม่ๆ ออกมาให้อย่างน่าประทับใจแบบไร้ขีดจำกัดเลยครับ นอกจากนี้ Infinix ZERO 20 มีหัวใจการทำงานหลักด้วยชิปประมวลผล MediaTek Helio G99 ที่มีโปรเซสเซอร์ ARM Cortex A76 อันทรงพลัง 2 ตัว โดยมีความถี่สูงถึง 2.2 GHz และ GPU ระดับ ARM Mali G57 ที่ช่วยยกระดับความเร็วในการใช้งาน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ให้ผู้ใช้งานสามารถเล่นเกม และรับชมความบันเทิงได้อย่างลื่นไหล โดยไม่สะดุดในส่วนของหน้าจอนั้น ในรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอแบบ AMOLED บางเฉียบ ขนาด 6.7 นิ้ว Full HD Plus และเสริมศักยภาพการทำงานแบบจัดเต็ม ด้วยพื้นที่ความจำ 256 กิก ให้พร้อมกับแรม8 กิกเพิ่มได้อีก5 กิกทั้งยังมีฟังก์ชันอัดแน่นอีกหลากหลายโหมด ด้านแบตเตอรี่นั้นรุ่นนี้ความจุสูงถึง 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไวกำลังไฟ 45 วัตต์ ช่วยให้การชาร์จแบตเตอรี่กลับมามีพลังงาน 100%ในเวลาอันรวดเร็ว ทำให้การใช้งานได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน สามารถ standby การใช้งานได้ตลอดทั้งวัน ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครบครันและคุ้มค่ามากที่สุดเลยครับ ด้านการดีไซน์นั้นมาพร้อมกับการออกแบบที่มีเอกลักษณ์ ใช้วัสดุแข็งแรงทนทาน แต่มีน้ำหนักเบา เพื่อให้ผู้ใช้งานจับได้อย่างถนัดมือ และพกพาไปได้ทุกที่ โดยสีที่วางจำหน่ายในประเทศไทยมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีคือ สีเทา Space Gray สีเขียว Green Fantasy และสีทอง Glitter Gold เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานในทุกไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัวสำหรับการเปิดตัว Infinix ZERO 20 ครั้งนี้ ทาง Infinix ยังได้ร่วมมือกับ Discovery ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ ในการผลักดันการสร้างสรรค์แรงบันดาลใจ ให้กับหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ ได้ออกไปท่องเที่ยวสำรวจโลก พร้อมนำเสนอคอนเทนต์ที่สะท้อนให้เห็นถึงตัวตนในไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน พร้อมแชร์การค้นพบใหม่ๆ ผ่านเลนส์กล้องของ Infinix ZERO 20 ด้วยการจัดกิจกรรมสุด Exclusive ในแคมเปญ #วันเสาร์บ่าย2 Challenge #Discovery Your Own Story from Zero ซึ่งของรางวัลคือ Infinix ZERO 20 รายละเอียดกิจกรรมสามารถติดตามได้ที่ Facebook Infinix Thailand นะครับ แฟนๆ Infinix ห้ามพลาด Infinix ZERO 20 เปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ในราคาเพียง 8,999 บาท วางจำหน่ายแบบออนไลน์ Exclusive เริ่มวันแรกตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 เป็นต้นไป โดยราคาช่วงเปิดตัวในวันที่ 8 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ ในราคาเพียง 7,999 บาท พร้อม voucher ส่วนลดอีก 200 บาท ราคาจะเหลือเพียง 7,799 บาท พร้อมรับฟรีของแถม limited สุดพิเศษ เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลมูลค่า 699 บาท ผู้สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านค้า Infinix Shopee Mall บน Shopee ราคาขายช่วงเปิดตัววันที่ 8 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ พร้อมใช้โค้ดส่วนลดร่วมอีก 200 บาทไปเลยครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนี้นะครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ